คุณผู้ชมคะส่วนอีกหนึ่งข่าวเศร้าในแวดวงของคนในวงการบันเทิงนะคะสำหรับทางด้านของนนกูลนะคะที่ได้สูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิตหลังจากที่คุณแม่แพ็คเฮนะคะสันติณธรกูลจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนด้วยโรคมะเร็งปอดค่ะโดยทางด้านของครอบครัวนะคะได้มีการจัดพิธีค่ะที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงนะคะในเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งก็มีจัดพิธีรดน้ำสวดอภิธรรมร่างไร้วิญญาณของคุณแม่แพ็คแฮสันติณธรกูลท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้านะคะแล้วก็ทางด้านของนนกุลพร้อมกับพี่น้องและครอบครัวได้เดินทางมาถึงก่อนเริ่มพิธีค่ะเพื่อการเตรียมความพร้อมในช่วงเวลา
อืม
สิบหกนาฬิกาขณะที่ทางด้านบุคคลใกล้ชิดนะคะก็ได้ทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยต่างแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวอย่างอบอุ่นค่ะแล้วก็ทางด้านของครอบครัวนะคะก็ยังคงอยู่ในความโศกเศร้าแล้วก็ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนทั้งนี้นะคะทางครอบครัวได้มีการแจ้งข้อมูลค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณแม่แพ็คแฮอยู่ในภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติจนกระทั่งในวันที่เกิดเหตุมีอาการไอแล้วก็ไอเป็นเลือดค่ะคุณพ่อก็ได้มีการรีบส่งคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลทันทีแต่ว่าเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันทีมแพทย์ก็พยายามที่จะช่วยชีวิตคุณแม่อย่างสุดความสามารถแต่ว่าสุดท้ายคุณแม่ก็จากไปอย่างสงบค่ะท่ามกลางความโศกเศร้าของนนกุลนะคะน้ำตาก็ไหลตลอดเวลาเลยค่ะแต่ว่ายังคงมีกำลังใจตลอดช่วงพิธีนะคะเพราะว่ามีแฟนสาวอย่างคุณแอฟทักษอรที่อยู่เคียงข้างไม่ห่างค่ะพร้อมกับให้ความช่วยเหลือดูแลแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมแสดงความอาลัยอย่างใกล้ชิดรวมไปถึงลูกสาวนะคะอย่างน้องปีใหม่ก็มาร่วมในงานนี้แล้วก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอีกด้วยค่ะซึ่งสำหรับความสูญเสียในครั้งนี้นะคะทางด้านของ
ครับ
APOPTODAY ของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปแล้วก็ของครอบครัวคุณนนกุลด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเราก็ได้รับทราบกันทั่วประเทศนะคะสำหรับข่าวของคุณอาไพโรจน์สังวริบุตรหรือว่าอาเอดาราพระเอกรุ่นใหญ่ชื่อดังของเมืองไทยค่ะที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาเมื่อเวลาประมาณตีสองครึ่งค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะในช่วงหัวค่ำค่ะอาไพโรจน์ได้ไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะในตัวเมืองนครราชสีมากับเพื่อนๆแล้วก็ได้มีการแยกย้ายประมาณสักช่วงตีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
โดยทางด้านของอาเอนะคะได้เข้าพักที่โรงแรมแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกจากโรคหัวใจกำเริบและช็อกหมดสติทางเพื่อนจึงได้มีการแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่โรงแรมทราบนะคะเพื่อให้รถกู้ชีพของโรงพยาบาลมารับตัวอาเอแต่พอมาถึงแล้วได้มีการเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตในเบื้องต้นแล้วมีการรีบส่งไปที่โรงพยาบาลทันทีแต่เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะคะ ก็ปรากฏว่าทางด้านของแพทย์ก็ได้มีการยื้อชีวิต มีการกระตุ้นหัวใจนะคะ อย่างสุดความสามารถ แต่ว่าในที่สุดทางด้านของอาเอก็จากไปอย่างสงบค่ะ
ครับ
ทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางเพื่อนๆนะคะ ได้มีการติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพมหานคร โดยญาติจะมีกำหนดการนะคะ ประกอบพิธีรดน้ำศพในวันพรุ่งนี้วันที่
อืม
สี่ มิถุนายนนะคะ ที่ศาลานะคะ วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานครในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ครับผม